ในส่วนของวันนี้เองเป็นวันแห่งการผ่อนคลายคลายล็อกทั้งหลายทุกท่านเดินห้างกันได้แล้วนะคะแต่อย่าลืมนะคะสำคัญที่สุดก็คืออะไรคะก็คือจิมขออนุญาตเปิดเอ่อชาร์จไฟแป๊บนึง <laughs> เออมันขึ้นเตือนละนะคะขอขออนุญาตนิดนึง
อ้าว
ขออภัยค่ะ
เดี๋ยวผมพูดให้ MBK
ได้ละได้ละค่ะเออคือ
นะครับ ครับ อ่ะเชิญ
คือวันนี้เนี่ยเขาก็เปิดคลายล็อกทั้งหลายเนี่ยห้างของ MBK มีอะไรบ้างคะมี MBK Center นะคะ Paradise Park The Nine Center พระรามเก้า The Nine Center ติวานนท์นะคะคือพวกนี้คือสามารถเปิดได้ละสำหรับวันนี้นะคะดังนั้นเนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคือเปิดได้ละสำหรับเอ่อ MBK นะคุณสมพลตรีภพนาถเนี่ยกรรมการผู้จัดการธุรกิจศูนย์การค้าของ MBK บอกแบบนี้เลยค่ะว่า จากนี้ไปเนี่ยคือ พร้อมละร้านค้าต่างๆเนี่ยทาง MBK ได้รับแจ้งมาแล้วพร้อมเปิดบริการเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอันนี้ถือว่าดีนะคะผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยได้รับวัคซีนวัคซีนเข็มแรกละ เข็มสองจะเข้ามาแน่ๆตุลาคมดังนั้นเนี่ยเข็มแรกนี่ก็คือการป้องกันได้ในระดับหนึ่งแล้วค่ะทุกท่านคะดังนั้นเนี่ยในส่วนของพนักงานในเครือของมาบุญครองบอกเลยว่า MBK นะ ทั้งหมดเนี่ยฉีดวัคซีนครบสองเข็มละ ให้บริการได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะยังไงนะคะความป้องกันตรงนี้ของเขาแบบยกระดับชั้นทุกห้างทุกศูนย์ ทุกศูนย์การค้าเลยว่าอย่างนั้นเลยค่ะถามว่าแล้วคาดว่าปริมาณ traffic เนี่ยในการเดินห้างจะฟื้นกลับมาเท่าไหร่อย่างไรเอาล่ะทุกท่านเราต้องยอมรับนะ MBK ก็ยอมรับนะคะว่าช่วงแรกเนี่ยมันฟื้นมาสักประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะในช่วงแรกเพราะว่ายังมีกฎข้อกำหนดต่างๆใช่ไหมคะอย่างร้านอาหารที่ติดแอร์อย่างเงี้ยไม่ใช่อากาศปลอดโปร่งนะคะอันเนี้ยให้บริการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าร้านอาหารที่แบบเปิด open นะก็ stand alone ทั้งหลายเนี่ยเปิดได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นค่ะดังนั้นเนี่ยในศูนย์การค้าก็ต้องยอมรับแหละว่าช่วงแรกเนี่ยก็จะค่อยๆเห็นการฟื้นตัวที่ดีและจะเร่งตัวขึ้นแน่นอนนะคะประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสี่อ่านะคะดังนั้นเดี๋ยวเราต้องติดตามค่ะว่าการเดินห้างเนี่ยนะคะกลับมาปกติหรือไม่อย่างไรนะคะถึงแม้ว่าเอาล่ะยอดต่างประเทศ เราก็คงไม่ไม่พูดถึงนะคะเพราะว่าต่างชาติเนี่ยก็ยังยังไม่เข้ามาเต็มร้อยนะคะยังยังไม่เข้ามาแหละนะคะอันนี้เราก็คาดหวังของเรากันเองเนี่ยที่อัดอั้นกันเหลือเกินนะคะอัดอั้นอยากเดินห้างอยากเดินอยากจับจ่ายใช้มันต้องดูของนะทุกท่านคะนะคะจิมก็ต้องไปเลือกซื้อเลือกอันนี้มันจะถนัดมากกว่าถึงแม้ว่าทุกวันนี้เราซื้อออนไลน์แต่เขาก็มีบริการออนไลน์ด้วยนะคะดังนั้นไม่ต้องกังวลอ่ะทั้งปีเนี่ย MBK บอกว่ามีแนวโน้มทรงตัวจ้ะถ้าเทียบกับปีหกสามแต่ทุกอย่างเนี่ยจะกลับมาเร่งตัวขึ้นอย่างแน่นอนในปีหกห้าเป็นต้นไปเพราะว่ารายได้เนี่ยจะกลับมาทุกอย่างน่าจะดีขึ้นเพราะว่าการลดมาตรการต่างๆนะคะและภูมิคุ้มกันต่างๆของของเราเนี่ยน่าจะได้ฉีดเข็มสองและบูสต์นะ บูสต์โดสบูสนะคะที่ที่เป็นเข็มวัคซีนเข็มสามเนี่ยก็จะเริ่มเข้ามาให้เราได้เห็นให้เราได้ฉีดละทุกคนความมั่นใจจะกลับมานะคะแล้วก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นว่าอย่างนั้นเลยค่ะดังนั้นเนี่ยอย่าง เอ็ม บี เค เองเขามีแผนแบบนี้ค่ะและจึงเชื่อว่าหลายๆห้างจะมีแผนแบบนี้คือเขาจะต้องมีการเลหลังสินค้านั่นก็คืออะไรคะผู้หญิงจะชอบมากมหกรรมลดราคาไงคะ <laughs> นะคะเซลล์ครั้งใหญ่ค่ะคุณแสบเตรียมตังค์ไว้เลยนะคะเซลล์ครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นและนี่จังหวะเหมาะเลยค่ะช่วงปลายปีนะจิมเชื่อว่าไตรมาสสี่เนี่ยเราจะเห็นการเอาของมาขายกันเยอะขึ้นเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าร้านค้าต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องเอาสต็อกเดิมเอามาขายเนาะแล้วก็ได้เงินไปเพื่อที่จะเอาสินค้าระบายสินค้าเอาสินค้าใหม่ๆมาว่าอย่างนั้นเลยค่ะดังนั้นเนี่ยเรานะคะใครที่จดจดจ้องจ้องอยู่ก็ต้องเตรียมเงินกันให้ดีนะคะ